สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพ่อพี่น้องครับ นะครับพาเอาเบิกเด็กน้อยไถนาครับพี่น้อง นะครับ เด็กน้อยป .สองครับพี่น้อง มาเบิกนะครับ <laughs> มีรถแต่น้อยครับประมาณนี้แหละนะครับ เอ้ย นะ <laughs> เดี๋ยวนะครับปรับแสงกันนะครับทรงมืดๆนะครับ กะเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ กะหัดเอาไม้นะครับ กะถ้าพ่อแม่มีรถลูกสนใจกะสิประมาณนี้แหละนะครับ ใส่เวลาว่างนะครับกะไถเกียงเติบแล้วนะครับ แต่ว่ากะสิ ให้ งานละเอียดหรือว่าเสียงานไม่จำผู้ใหญ่ก็สิเป็นไปว่าได้แล้วครับ ไถได้ซ้ำนี้ก็เอาละนะครับ <laughs> ขาขาขายังบอดคัดอยู่ <laughs> ขายังบอดคัดอยู่ ตะกี้ผมกับประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมหักใหญ่กว่านี้อยู่ นะครับ ผมจังได้ขับรถนะครับ เป็น แอล สามสองศูนย์แปด นะครับผม รุ่นในฝันของใครของผู้ใดหลายคนนะครับ รุ่นนี้ทนนะครับ ทนดีนะครับ ครับนะครับ <laughs> โอ้ เอาลองเห็นบังดู <laughs> ว่า สิไปเอาทั้งคุณก่อนล่ะ <laughs> ตลอดใจจี <laughs> อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งนะครับ เก็บหัวงานนะครับ มันสิเก็บเป็นบ่นะครับเด็กน้อย กะบ่อันตรายนะครับถ้าเด็กน้อยนะครับถ้า ถ้าอยู่แต่น้อยนะครับ ถ้าอยู่กับรถแต่น้อยมีวุฒิภาวะนะครับ พ่อกะ บ่มีปัญหาละนะครับสามารถ ขับได้เบิดนะครับเพราะว่าเด็กน้อยว่าผู้ใหญ่ครับ ต้องอยู่ กับวุฒิภาวะนะครับของ เด็กน้อยนำนะครับ นี่ก็ขับได้ครับ แต่ว่าขัดสีไทยให้งามก็ยังบ่ได้ได้เก่งนะครับ แต่ว่าเรียนขับได้นี่ได้แท้นะครับผม ขับรถตามผู้ใหญ่ครับ อ่าอนาคตไกลครับถ้า ถ้าใจเอาแบบนี้ไปตลอดนะครับ ขอบคุณครับหกสองหกจอดอยู่พุ่นครับ จะสิเฮ็ดดีเฮ็ดงาม คือผู้ใหญ่ก็เป็นไปบ่ได้อะครับผม ก็ตามเด็กน้อยนะครับ ก็มีความเล่นความ นั่นไปนำนะครับก็ งานก็สิบ่ได้ปานใดล่ะนะครับ <laughs> แล้วก็ดีกว่าไป นะครับ แล่นเล่นอ้อมบ้านนะครับมาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดงานนะครับ ก็โอเคนะครับ ยังอยู่น้ำดิ <laughs> โอ้ แต่ผู้ใดมักจะมาไทยเบิ่งเรื่อยๆนะครับก็ อยู่ปสองอีหลีครับพี่น้อง บ่ได้ตัวนะครับ นี่คือเด็กน้อยปสองอีหลีนะครับ งานกสิมีในรถไถซิ่งนะครับ ติดตามช่องเพิ่นนำนะครับเสียสีฟ้าๆนะครับ ผู้สีมือนี่เป็นพ่อนะครับ กำลังสอนนะครับ กำลังสอน ไถนานะครับ <laughs> แต่ลูกปืนลูกปืนข้าไทยก็สิแตกแล้วล่ะ <laughs> เบิ่งแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับผม ไปเรื่อยๆ มันผ่านหน่อยเด้รถมันกับรุ่นนี้มันจะไหน ผ่านรุ่นนี้ด้วยกันมันเจ้ <laughs> จ้า รุ่นนี้ก็มีปัญหานะครับสามสองนี่มีปัญหาเรียงซีลนะครับผม อ่าไปซื้อไปกับเปลี่ยนซีลใหม่กะ มีปัญหาเรียงซีลล้อหลังครับคันนี้ นะครับเปลี่ยนดูนะครับคันนี้ คันนี้ก็เฮ็ดงานหนักคือกันนะครับทั้งปรับหน้านะครับทั้ง ไถหน้านะครับโอ้ไถดีครับพี่น้อง เออคันแท้มันจงไว้เนี่ยเด้อ <laughs> โอ้ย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  อ่านะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ช่วงนี้บ่เอาโฆษณาครับพี่น้อง <laughs> ครับเอาเอาถ่ายมวนไปสักก่อนครับช่วงนี้ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ